พ่อคุณนี่แม่ง
เหี้ยสุดๆเลยใช่ไหม
ความจริงจะพูดว่าร้ายนะ แต่เอาคำนั้นก็ได้ ชัดเจนดี
แก้วพวกนี้ เขาเสิร์ฟใส่แก้วไหนก็ดื่มแก้วนั้น น้ำไวน์ขาวไวน์แดงแชมเปญ
ขอเป็นจอกเหล้าเลยได้ปะ อยากได้แรงๆเลยตอนเนี้ย
มีดอันเนี้ยเป็นมีดทาเนย เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เป็นอย่างแรก ซึ่งหมอ ก็จะต้องคลี่ผ้าเช็ดปาก วางบนตักแบบนี้
อืม
ตั้งใจหน่อยสิ เดี๋ยวเราต้องกลับไป work เรื่องนโยบายนะ
พ่อคุณนี่แม่ง
เหี้ยสุดๆเลยใช่ไหม
ความจริงจะพูดว่าร้ายนะ แต่เอาคำนั้นก็ได้ ชัดเจนดี
คำไหนก็เอาเหอะ ผมฟังมาจนชินแล้ว
ผมเคยคิดนะเว้ย ต้องคนแบบไหนวะ อ๋อ ก็ต้องเป็นคนแบบนี้แหละ ถึงมาลงเล่นการเมืองได้ หรือว่าความจริงแล้ว การเมืองวะ ที่แม่งทำให้คนกลายเป็นแบบเนี้ย
Stream แล้วที่ monomax เท่านั้น